認めてた臆病な過去わからないままに怖がってた後ろの自分が現実を今に。
สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับเฟรม TH Gamer Thailand นะครับ เอ้ย นะครับเฟรม TH Gamer Channel นะครับ เราทักเพื่อนคนไทยกันแล้วนะครับ มันเป็นคนภาษาอังกฤษหรือคนหาเลยวะเนี่ย แม่งมาให้ใส่กูอีกกูเป็นคนไทยเว้ย นะครับหยาบนิดๆหน่อยๆนะครับทำให้รายการสนุกสนานขึ้น มีการด่ากันทุย เทรงตรงวันก็ นะครับไม่ฆ่ากันนะ โอเค นะครับแล้วเราก็บอกว่า ยาลาบาลายาบาลาบาลาบาลา ยาลาไนกา กูทันไหมกูทันไหมทันบ่ทันบ่ กูไปหา Infinite Star Force เล่นแป๊บ พูดเล่นนะครับ เราหาครับ จำไว้นะทีหาอะไรเคเคนะ ไงนาย นี่ครับผมตามคนนี้ไป ITEEK นะครับ หวัดดี เอาหายไปไหนแล้วช่างแม่ง ไงน้อง ไงน้อง ไอ้น้อง ไอ้น้อง นะครับ บอส เอา ก็แค่นี้แล้วกันเน็ตกากนะครับ ขออภัยนะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมคลิปนี้สวัสดี